ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็เจอกันยามเย็นกับน้าศาล เบ็ดซิ่งนะครับผม ก็หายไปหลายวันนะครับผม 2-3 วันแล้วนะ ก็ไปเลียแผลอยู่นะครับผมเนื่องจากคลิปที่แล้วนี่เสียหายหนักมากนะครับผม หมดกล่องเลยครับ โอ้โหไม่รู้จะตอนนี้ก็ จัดทัพมาใหม่แล้วนะครับผมทาง ผู้สนับสนุนก็ได้จัดทัพมาให้ใหม่แล้วนะ
Okay.
สภาพน้ำสภาพหมายตอนนี้นะครับผมที่ฝ่ายวังยางตอนนี้ก็น้ำลดลงแล้วนะครับผมกำลังสวยเลย สีน้ำไม่แดงมากนะครับผมกำลังสวยงามเลยนะครับ ก็วันนี้จะลงจากล่องเล็กฝั่งนี้นะ แล้วก็จะเดินเลาะข้างล่างไปนะครับผมเท่าที่ไปได้นะครับถ้าไปไม่ได้ก็แค่อยู่ช่องนี้แหละ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ น้ำเยอะแบบนี้ก็ลงหมายลำบากหน่อยนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับผมก็เป็นชุดเดิมนะครับผมคัน Streamwork นะรอก Stradic เบอร์ 1000นะครับผมเหยื่อก็นชาติ วันนี้ก็ใช้เป็นสีดำท้องชมพูนะครับผมตัวเดียวเลยจะไม่เปลี่ยนนะครับผมถ้าไม่ขาด เดี๋ยวค่อยๆเดินลงไปครับ ลักษณะน้ำแบบนี้หมายแบบนี้นะผมน้ำแดงๆแบบนี้จุดที่จะต้องโฟกัสเลยนะผมคือแถวๆนี้นะ ไม่ใช่ว่าตรงน้ำไหลแรงๆตรงนั้นนะ ไม่เจอหรอกครับ ถึงมีก็ส่วนน้อยนะ
Okay.
อยู่มันจะอยู่ริมๆนะครับผมโน่นอย่างเช่นตรงโน้นนะเป็นหลังโขดหลังหินนะครับผม ก็ทอยเหยื่อไปหลังหินเลย ถ้ามันจะมีปลาที่จะ ว่ายทวนน้ำขึ้นมาเนี่ยมันเหนื่อยมันก็จะไปหลบอยู่แถวหลังหินแบบนั้นนะครับผม เนี่ยถ้ามีตัวนะโอกาสปักสูงเลยนะครับ ตรงนี้จะเดินข้ามได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ น้ำแรงอยู่นะ ถามว่าจริงๆถึงพัดโดนน้ำพัดไปก็ไม่เป็นไรแล้วครับผม น้ำมันไม่ได้ลึกนะครับผมตรงนี้แค่เอวแค่นั้นแหละ กลัวจะไปกระแทกหินอย่างเดียวแล้วครับ เงียบเหลือเกินครับ ปลาก็ไม่มี ผักบุ้งก็ไม่มีให้เก็บดู เป็นโรคหมดแล้ว โอ้ เอ้าโดนครับผมโดนแล้วโดนแล้ว เต็มปากเลยครับผม ตัวนิดเดียวครับ ปั๊บ รอดแห้วแล้วครับผม ดู
Okay.
ตัวนิดเดียว 4.5 เซนยัดเข้าไปในปากเลยครับ โอ้โหตะกาศจริงนะเราอ่ะ โอ้โห หายไปในปากเลย 4.5 เซนนะครับผม เฮ้ย อ้าว ตัวไม่ใหญ่นะครับผมแล้วก็พารอดแห้วได้แล้วนะ ก็ กำลังหนักใจเลยครับ ผักบุ้งก็ไม่มีให้เก็บซะด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมปลดปล่อยเขาเลยนะครับผม ผมก็ดิ้นจังเลยเนาะไป ไม่เป็นไรนะครับ โอเคสรุปน้ำแดงๆแบบนี้สีดำก็เห็นเหมือนกันนะครับผมกัดเหมือนกัน ก็สีน้ำแบบนี้นะครับผมมันก็ต้องอาศัยแบบว่า ต้องให้เหยื่อ มันผ่านหน้าปลาระยะใกล้จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็เถอะ คือถ้าระยะเลยคือไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะเห็นเหยื่อหรือเปล่านะ ปลาไม่เข้ามาเลยนะครับผม เดินข้ามมาหลายร่องแล้วนะยังไม่เจอเลยครับเจออยู่ตัวเนี้ย โอ้โดนครับผมโดนแล้ว สายสวยด้วยครับตัวนี้ สายสวยด้วยนะ อย่าหลุดนะ ค่อยๆมาครับ โอ้โห สายสวยเลยครับตัวนี้ ก็ มาครับแต้มที่สองไซส์สวยเลย เก็บไปลาบดีไหมเนี่ยไม่ได้กินนานแล้วนะ โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวตัวนี้ถ่ายรูปสักหน่อยนะครับผม ถ่ายได้นะตรงนี้ ไซส์สวยครับชาติรัวสีดำท้องชมพูโอเคก็ ใกล้ค่ำแล้วนะครับผมก็ลองเปลี่ยนสีดูหน่อยนะให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อยนะครับผม
Okay.
แสงน้อยนะ เอาเป็นสีสดๆหน่อย เขียวแล้วกันนะครับผม ลุยต่อครับเก็บเข้ากระเป๋าแล้วนะไม่แขวนเอวแล้วเข็ดครับ ปลาไม่ค่อยขึ้นแก่งนะครับผม โอ้ยโดนครับผมโดนแล้วโดนแล้ว กำลังพูดว่าปลาไม่ขึ้นเลยนะครับผม โอ้ยเบรกหวานจัง เฮ้ย โอ้ยใสสวยอยู่ครับสวยอยู่ แต้มที่3ครับผม เก็บนะครับวันนี้ เก็บไปทำอาหารนะ
Okay.
ก็ ไม่ค่อยจะได้เก็บสักเท่าไหร่นะครับผม ก็วันหยุดแล้ว ทำกับข้าวสักหน่อยครับผมตัวนี้ชาติรัวสีเขียวนะครับผม โอเคสุดยอดครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกัดไม่โดนครับผมตรงนี้เลย โธ่ นี่ อยู่ไหม คงไม่อยู่แล้วครับ กัดตรงนี้เลยอ่ะ น่าจะลงข้างล่างครับ โหดจัด ครับผมก็สำหรับเย็นนี้นะครับผมก็ต้องจบคลิปแล้วนะครับผมจะค่ำแล้ว สรุปวันนี้ก็จบที่3แต้มนะครับผม ปล่อยไปตัวหนึ่งนะครับผมแล้วเก็บไปทำกับข้าวสัก2ตัวนะครับผมไม่ได้กินนานแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม